ในปัจจุบัน พฤติกรรมการบริโภคข่าวสารของผู้อ่านได้เปลี่ยนไปอย่างมาก เนื่องจากมีสื่อและเทคโนโลยีที่เข้าถึงได้อย่างรวดเร็ว ไม่ว่าจะเป็น เฟซบุ๊ก ทวิตเตอร์ ไลน์ หรือ อินสตาแกรม รวมทั้งแอปพลิเคชันต่างๆ อีกมากมาย ถึงแม้ว่าการรายงานข่าวทางออนไลน์จะช่วยให้ผู้อ่านได้รับข้อมูลข่าวสารได้ทันท่วงที แต่ปัญหาที่เกิดขึ้นคือข่าวออนไลน์บางส่วนไม่ได้รับการกลั่นกรองคุณภาพและความถูกต้อง แล้วข่าวที่นำเสนอผ่านทางโซเชียลมีเดียยังสามารถส่งต่อให้กับผู้อื่นได้อีกกว้างขวาง นี่จึงเป็นการเปิดช่องทางให้กับผู้ไม่หวังดีได้สร้างข่าวปลอมมาปะปนกับข่าวอื่นๆ จนทำให้คนหลงเชื่อ เพียงเพราะไม่รู้เท่าทันข่าวนี้เอง ว่าแต่ข่าวปลอมคืออะไร คนส่วนใหญ่มักจะตีความหมายของข่าวปลอมแตกต่างกันออกไป แต่ความหมายกว้างๆของข่าวปลอมคือ ข่าวที่ไม่จริง ในเนื้อหาอาจจะมีข้อเท็จจริงเพียงเล็กน้อยหรือเพียงบางส่วน หรืออาจเป็นข่าวที่ไม่มีมูลความจริงก็ได้ บางครั้งข่าวปลอมก็มาในรูปแบบของโฆษณาชวนเชื่อที่จงใจเขียนขึ้นมาเพื่อชี้นำคนอ่าน หรืออาจเป็นเพียงแค่พาดหัวยั่วให้คลิกที่เขียนล่อให้คนเข้ามาอ่านเพื่อเพิ่มยอดวิว โดยลักษณะกว้างๆจะมีอยู่ สาม ข้อคือ หนึ่ง ข้อมูลเท็จ ไม่ว่าจะมีข้อมูลเท็จจริงเพียงบางส่วน หรือปราศจากข้อเท็จจริงเลยก็ได้ สอง กระตุ้นให้เกิดการแชร์ออกไป สาม เจตนาบิดเบือน หรือปิดบังความจริง โดยใช้อารมณ์มากกว่าตรรกะ กระตุ้นอคติของผู้อ่าน ดังนั้น การรับสารจากสื่อออนไลน์ หรือเชื่อข่าวสารโดยขาดทักษะการรู้เท่าทันข่าว จึงเป็นเรื่องสำคัญที่ไม่ควรมองข้าม